はい。
สวัสดีท่านผู้ชม ก็ได้ฤกษ์เปลี่ยนมือถือใหม่ แต่ก็ ชอบแนวแบบว่าสีแบบแจ่มๆโบโบอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาพอเราซื้อมาถือมาแล้วอะ พวกแบบ เคสกันรอย ฟิล์มกระจกกันรอย หรือไม่ก็ฟิล์มที่แบบแปะด้านหลังของตัวเครื่องพวกเนี้ย ไปติด ตามพวกห้างอะ หรือว่าหน้าร้านอย่างเงี้ยนะ ถ้าไม่ใช่แหล่งของมัน มันก็จะราคาค่อนข้างที่
จะแพงมากเลย
ก็อาจจะแบบเกือบๆ 2,000 อะไรอย่างเงี้ย แค่เคสอย่างเดียวก็ 600 กว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะไหนจะฟิล์มกันรอยอีก ยิ่งถ้าเป็นฟิล์มกระจกนะ โห ยิ่งถ้าไปติดที่ห้างนะ ยิ่งคิดแพงเข้าไปใหญ่เลย นี่ก็จะเป็นเทคนิคแบบว่า คือต่ายก็ซื้อมือถือมาเยอะแยะมากมาย ก็ไม่เคยติดฟิล์มกันรอย หน้าจอมือถือเองนะ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ติดเอง คุณภาพมันก็โอเคอยู่ แล้วแบบคือหมดเนี่ยสั่งมาคือคุ้มมากอะ ไม่ถึง 500 บาท เคส ฟิล์มข้างหลัง แล้วก็ ฟิล์มตรง เลนของกล้องอะ ก็ติดกันได้หมดเนาะ แล้วก็อันนี้ข้างหน้าก็จะเป็นฟิล์มกระจก คือดีอะ ไม่ถึง 500 บาท คือราคามันถูกอะ เอาไปรับชมคลิปแล้วกันว่าวิธีติดนี้ติดยังไง ติดไม่ยากเลย ติดง่ายมากเลย อย่างอุปกรณ์ที่เอามาลอง มือถือก็ใช้แผ่นรองเมาส์ แต่ต่ายก็เอาด้านหลังอะที่มันเป็นผ้ากำมะหยี่อะพลิกขึ้นมา เพื่อที่จะเอามาลองโทรศัพท์ เพราะว่าก็ ไม่ได้แบบมีอุปกรณ์อะไรครบเนาะ แล้วก็แบบอะไรๆที่มันมีในห้องเราก็เอามาใช้อะไรเงี้ย อันนี้ก็เพิ่งแกะของออกทุกอย่างหมด ก็เอามาวางจัดเรียงให้มันเรียบร้อยหน่อย แล้วก็เตรียมฟิล์มกระจกที่จะเอามาแปะ ฟิล์มกระจกด้านหน้าของมือถืออะนะ เขาจะมีอะไรให้หมดเลยนะท่านผู้ชมมีทั้งแบบ ผ้าเปียกผ้าแห้ง แล้วก็มีเป็นน้ำยาในกรณีที่แบบ เวลาเราแปะฟิล์มลงไปแล้วมันจะมีพวกรอย ฟองอากาศที่มันอยู่ข้างในฟิล์มอย่างเงี้ย เราก็ แบบใช้น้ำยาตัวเนี้ย ลงไปช่วยทำให้แบบ รอยฟองอากาศมันหายไปนะ ตอนแรกก็ หนักใจเหมือนกันนะ เหมือนกับแบบว่า เริ่มทำไปเรื่อยๆแล้วแบบ คือดึงสติกเกอร์ผิดพลาดนิดหน่อย ก็เลยฟิล์มกระจกก็เลยเสียไปอันหนึ่ง ฟิล์มกระจกมันไม่มีกาวนะ มันไม่เหมือนแบบแปะพวกสติกเกอร์ที่อยู่ทางด้านหลังเครื่องอะเนาะ แต่แบบเวลาเราดึงมาแล้วเราก็ต้องรีบวางลงไปเลย ไม่นั้นเดี๋ยวฝุ่นมันจะเกาะตรงฟิล์มไง อันดับแรกเลยพอ เราจะเริ่มแปะฟิล์มกระจก เขาก็จะมีเบอร์1เบอร์2นะ แล้วก็แกะเบอร์1ออกมาก่อนเป็นผ้าเปียก อันนี้ก็จะเป็นตัวฟิล์มกระจกนะ อันไหนแบบไม่ได้ใช้แล้วก็หยิบออกไปก่อนนะ มันจะงงนะ แล้วก็ผ้าเปียกเช็ด ถูให้สะอาดนะ แล้วก็ตามด้วยเบอร์2 เป็นผ้าแห้ง ก็เช็ดให้มันแห้งนะ ให้มันเนียนกริบเลย พอดีตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดไฟ ด้านหลังนะ ต้องใช้ไฟฉายเข้ามาช่วยดูว่าแบบเราเช็ดเกลี้ยงไหม มีคราบรอย แบบรอยนิ้วมือ รอยมันๆ หน้าจอสะอาดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ใช้ไฟฉายเข้ามาช่วยก็ ถือว่า ดูได้ดีมากเลยว่าแบบ มันจะมีคราบฝุ่นคราบอะไรเราก็เช็ดให้มันเกลี้ยงได้อะไรเงี้ย พอตอนนี้เราก็ดึงสติกเกอร์มาดูตรงไหนมีเป็นคราบฝุ่นคราบอะไรก็ เอาสติกเกอร์แปะแปะแปะให้ทั่วเลย มีคราบฝุ่นคราบอะไรตรงไหนไหม ดูให้ละเอียดนะ แล้วก็ดึงดึงดึง พอเสร็จปุ๊บก็ดึงฟิล์มออกมา ไอตอนแรกอะต่ายคิดว่าฟิล์มกระจกอะมันจะมีแบบสติกเกอร์ติด2ชั้นอะไรอย่างงี้เว้ย แล้วก็เอามือแม่งไปจับเต็มที่เลย มันก็เป็นรอยนิ้วเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลย แกะใหญ่เลยแกะจนเล็บฉีกอะ เพราะว่าไม่เคยติดฟิล์มกันรอยมาก่อนไง อันนี้ติดครั้งแรก ก็เลยพลาดนะ เอาจริงๆถ้าเราลอกฟิล์มกันรอยออกมาแล้วอ่ะ ไอ้ตรงที่เราลอกออกมาเราก็พลิกคว่ำเลย เพื่อไม่ให้แบบนิ้วเราไปโดนฟิล์มนะ แล้วก็แปะลงไปที่มือถือเลยอย่างเงี้ย เวลาแปะมันจะค่อนข้างกะระยะยากอยู่นะ มันจะเบี้ยวอย่างเงี้ย ต้องแบบเช็คดีๆอ่ะ เพราะฟิล์มที่สั่งมาจากในแอป Shopee อันเนี้ย มันพอดีกับตัวเครื่อง iPhone 12 เลยไง พอดีเด๊ะเลย เวลาเราติดไปแล้ว ท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหม มันจะมีรอยแบบพวกฟองอากาศเงี้ย เราก็ต้องมานั่งขูดนั่งไอ้นี่ให้มันแบบอีกทีหนึ่งอะนะ แปะยากอยู่ เบี้ยวๆนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับยากมากไง ไอ้ที่ขูดให้มันแบบฟิล์มมันเรียบมันเราก็ไม่มีนะ แต่ก็อะแดปแบบไอ้ที่มันแบบใส่ต่างหูอะ มันจะเป็นเหมือนการ์ดกระดาษอะ ก็เลยเอามาใช้แบบขูดๆให้ฟิล์มมันเรียบกับตัวกระจกของหน้าจอมือถือนะ แล้วก็แบบรูดๆรูดๆเอา รูดเอาให้สุดอะ เอาให้ฟองมันหายอะ ฟองไม่หายแล้วก็สะกิดฟิล์มขึ้นมานิดนึง แล้วก็บีบน้ำยาใส่ลงไป เขาจะมีน้ำยามาให้อยู่ ลักษณะของขวดน้ำยานี่เหมือนน้ำตาเทียมเลย แต่ถ้าเกิดแบบเราต้องรูดให้สุดก่อนอะ เอาให้มันสุดอะ รูดให้เนียนกิ๊บเลย ถูแล้วถูอีก เผื่อหวยมันจะขึ้นมาสัก 2-3 ตัวบนหน้าจออะไรอย่างนี้ นี่ขนาดแบบว่าไฟสว่างแล้วนะ ยังต้องใช้ไฟฉายเข้ามาช่วยอะ ไฟฉายนี่ช่วยได้เยอะมากเลย มันจะแบบดูแบบจุดบกพร่องที่แบบ เฮ้ย ฟองอากาศตรงนี้มันมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ใช้ไฟฉายส่องเราจะมองไม่เห็นไง ด้วยตาปกติ อันนี้มันก็จะมีฟองอากาศเข้าไปในตัวฟิล์มตรงท้ายๆ แล้วเราก็บีบน้ำเข้าไปนิดนึง เขาจะมีเขียนอยู่ว่าแบบพอเราใส่น้ำลงไปหยดเข้าไปแล้วเราก็รอให้มันแห้งนะ สัก 10-15 นาทีอะไรเงี้ย พอบีบใส่แล้วก็ขูดขูดแล้วก็กดรีดให้ฟองอากาศมันหายไป ถ้าบางคนเท่าที่ต่ายแบบไปดูเขาติดที่ร้านนะ บางคนเขาติดเก่งๆอ่ะ แทบจะไม่ค่อยมีรอยฟองอากาศเลย ติดดับรอบเดียวฟุบ ไม่ต้องใส่น้ำยาอะไรพวกนี้ลงไปเลย แต่เราก็ไม่ได้มีประสบการณ์นะ ก็ติดครั้งแรกมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ ก็ดึงเวลาดึงฟิล์มขึ้นมาก็ระมัดระวังนิดนึงอ่ะ ดึงแรงเดี๋ยวฟิล์มกระจกมันหัก มันเป็นรอยนะ เพราะว่านี่ก็เจ๊งไปอันนึงละ ต้องจำไว้ว่าพอเราลอกสติกเกอร์ออกมาปุ๊บ ให้คว่ำเลย แล้วก็แปะไปที่มือถือเลย เพราะว่าถ้าเราไม่รีบคว่ำนะ เดี๋ยวฝุ่นมันจะเข้าไปในตัวฟิล์ม 2 นิ้วรอยนิ้วของเราอ่ะ มันก็จะไปติดที่ฟิล์มอะไรอย่างเงี้ย เวลาจริงๆที่ใช้ในการติดฟิล์มก็อยู่ที่ประมาณ 15 นาทีนะ ถ้าคนเก่งๆหน่อย 5 นาทีก็เสร็จละ ของเรามันไม่เก่งไง ครั้งแรกมันก็อย่างเงี้ย ค่อยๆรีดนะ รูดๆ ตรงไหนที่มันยังมีฟองอากาศอยู่ก็ ไปสะกิดมันขึ้นนะ แล้วเอาน้ำยาเสียบเข้าไป สะกิดไม่ต้องเยอะอะ สะกิดฟิล์มดึงขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็น้ำยาเสียบเข้าไป แล้วก็เอาผ้าถูๆรูดๆให้ไล่ฟองอากาศออกให้หมดนะ ตอนนี้ก็ติดฟิล์มกันเสร็จละ มันก็จะมีรอยนิ้วมือหน่อย ก็โอเคอยู่ ฟองอากาศหายหมดละ เนียนกริบ จริงๆวันนี้มันเป็นแบบว่าวันที่แบบฟิล์มกันรอยด้านหลังของมือถือมันยังไม่มาไง ก็เลยใส่เคสไปก่อน พอมาอีกวันสองวันของมาแล้วฟิล์มกันรอยด้านหลัง แล้วก็ใช้ ผ้านี่ต่ายคิดว่าต้องเป็นผ้าที่เราเช็ดแว่นตา เช็ดพวกเลนแว่นตาอะไรพวกนี้ เวลาแบบใช้ผ้าพวกนี้มันจะทำให้ ไม่มีรอยที่เลนไง ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ผ้าพวกนี้กันแหละ มันจะเป็นผ้านุ่มๆนะ เอามาเช็ด เพราะว่าไปตัดแว่นมาเยอะมากเลย ร้านเขาก็ให้ผ้าเช็ดแว่นมาตั้งหลายผืน ก็เอามาใช้ตรงนี้ พอเช็ดเสร็จแล้วก็ใช้สติกเกอร์ดึงฟงดึงฝุ่นอะไรเสร็จแล้วก็ลอกฟิล์ม ที่เป็นลวดลายเนี่ยนะ แล้วก็แปะ เวลาแปะก็จะเล็งยากนิดนึงอะตอนแรก ก็ดึงเข้าดึงออกอยู่ 2-3 รอบ ตอนแรกนึกว่าฟิล์มจะเสียละ คือเราท่านผู้ชมลองคิดนะเว้ยแบบไม่ต้องอะไรหรอกประสบการณ์ตัวเองอะ อย่างปีที่แล้วออก ซื้อ iPhone X มาใช่ไหม iPhone 10 ไปให้ร้านเขา ติดฟิล์มให้หน้าหลังแม่งก็แบบ 700-800 แล้วอะ ไหนจะเคสอีกอะ ก็ปาไปเกือบๆแบบ 1,500 บาทอะ โคตรแพงเลยเราเก็บเงิน 1,000 บาทนี่เอาไปกินของอร่อยๆดีกว่า แล้วทั้งหมดเนี่ยที่ต่ายสั่งต่ายไม่ได้สั่งมาแบบแค่อย่างละชุดนะเว้ยฟิล์มกระจกกันรอยสั่งมา3ชิ้น แล้วก็เนี้ย ฟิล์มที่มันแบบกันรอยด้านหลังเครื่องของมือถือก็สั่งมา3แต่ไม่รู้ยังไงร้านมันให้มา6ก็งงเหมือนกันเขาอาจจะเข้าใจผิดมั้ง แล้วก็เคสโทรศัพท์นี่ใส่พอดีเครื่องเลย ไอ้ตรงเลน ไอ้นั่นน่ะ มันก็ไม่ล้นออกมานะมันก็แบบมันพอดีเครื่องอะ โหได้แบบฟิล์มกระจก3ฟิล์มกันรอยเลนหลังกล้อง1แล้วก็เนี่ยฟิล์มที่มันเป็นอย่างเงี้ยลวดลายอย่างเงี้ยได้มาตั้ง6แล้วไหนจะเคสมือถืออีกเคสโทรศัพท์ไม่ถึง200บาทอันละ100กว่าบาทเองทุกอย่างนี่รวมค่าจัดส่งแล้วที่สั่งใน Shopee เนี่ยไม่ถึง500บาทอะ เราเอาเงินแบบ 1,000 บาทที่เหลือนี่ไปซื้อของอร่อยกินไปหา อะไรที่แบบ ร้านคาเฟ่อร่อยๆมากินดีกว่าไหมอะมันก็ประหยัดเงินไปเยอะเลย อันนี้ก็กลายเป็นว่าต้องตุนฟิล์มเอาไว้นะเผื่ออนาคตอีก1ปีข้างหน้าฝุ่นมันเยอะ ฟิล์มมันเริ่ม ไม่สะอาดสกปรกแล้วเราก็ลอกออกมาแล้วก็แปะใหม่เองได้อะไรอย่างเงี้ยนะไม่เสียของเนี่ย จริงๆเลนกันรอยหลังกล้องนี่ที่สั่งมาจาก ใน Shopee มันจะไม่ค่อยเต็มเลนนะท่านผู้ชม แต่มันก็โอเคอยู่ดีอยู่ แต่ติดไปแล้วเวลาเราใช้กล้อง อัดตรงนั้นน่ะ <tsk> มันจะไม่ค่อยมองเห็นเนาะเหมือนไม่ได้ติดอะไรเงี้ย ก็ใช้ผ้าเช็ดให้สะอาดฟงฝุ่น ฝุ่นมันเข้ามันอะไรอย่างงี้เนาะ มือถือจริงๆเราแบบ ทุกวันเนี้ยเราก็ควรแบบใช้ผ้าที่มันแบบมีแอลกอฮอล์ผสมนิดนึงนะเพื่อเช็ดฆ่าเชื้อโรคอะ มือถือเรา จับอยู่ทุกวันอะมือบางทีเราล้างมั่งไม่ล้างมั่งมาจับมือถือเราก็ควรเช็ดทำความสะอาดมือถือทุกวันนะ เพราะว่าคิดไว้เลยว่ามือถือนี้ตัวแหล่งเพาะเชื้อโรคเลย ช่วงนี้ก็โควิดยังระบาดนะ ยังไม่มีวัคซีนออกมา เราก็ต้องแบบ กินร้อนช้อนกลาง ใส่หน้ากาก ล้างมือทุกครั้งก่อน กินข้าว มือไม่สะอาดก็อย่าเอาไปจับหน้าอะไรเงี้ย แค่นี้ก็จะห่างไกลจากโควิด-19 ละ ตอนนี้ก็ภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมว่าการติดฟิล์มมือถือด้วยตัวเองเนี่ย ราคาก็ถูกแล้วก็ติดไม่ยากด้วย ใช้เวลาไม่นาน อันนี้คือเป็นประสบการณ์ครั้งแรกจริงๆนะเว้ยที่แบบ ติดเองทุกอย่างเลยอะ เอาไว้มาพบกับคลิปหน้าคลิปตอนใหม่ๆ จะทำคอนเทนต์แนวไหน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะท่านผู้ชม บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่อง YouTube และเพจทาง Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยละกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ